สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้มาอยู่กันในเนื้อหาตอนต่อมานะครับก็คือเรื่องของพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์นะครับไปดูกันเลย คือมันจะมีคำกล่าวอยู่ตั้งแต่นานแล้วนะครับเขาจะบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับหรืออย่างมีหนังสือที่เขาเขียนกันนะไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็นซึ่งเป็นการเขียนที่ในเชิงที่ว่าอะไรอะศาสนาพุทธกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีความสอดคล้องกันเขาก็เขียนมาบรรยายมาทีเนี้ย ในระดับเราเนี่ยเราจะมาดูกันว่าศาสนาพุทธเนี่ย มันมีความเหมือนกันเหรอกับศาสนาวิทยาศาสตร์มันเหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นแรกของเราที่เราจะดูนะครับก็คือ พระพุทธศาสนาและวิทยาศาสตร์เหมือนกันตรงไหนบ้างนะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งของเรานะครับประเด็นที่หนึ่งของเรานะครับไปดูเลย อันแรกครับศาสนาพุทธกับวิทยาศาสตร์เหมือนกันอย่างหนึ่งคือด้านของความเชื่อนะครับความเชื่อยังไงมันเป็นยังไงนะครับคืออย่างนี้ครับ เอ่อทั้งสองนะครับทั้งวิทย์และทั้งพุทธนะครับมองเห็นสิ่งเดียวกันก็คือการจะเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือการจะการจะยอมรับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ต้องมีการพิสูจน์ก่อน เป็นการพิสูจน์อย่างมีเหตุมีผลก็คือ ต้องมีการใช้ปัญญาในการคิดในการพิจารณา นะครับก่อนจึงจะเชื่อนะครับคือถ้ามีข้อมูลอะไรมา พิสูจน์ก่อน ใช้ปัญญาคิดก่อน ลองทดลองก่อน แล้วค่อยเชื่อก็ไม่เสียหายนะครับคืออย่าเพิ่งรีบเชื่อนะครับเพราะถ้าการเชื่อไปเลยเนี่ยโดยที่ไม่พิสูจน์ก่อนเนี่ยมันทำให้ความรู้หรือความจริงบางอย่างเนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้นะครับเพราะงั้นเขาจึงทั้งสองอย่างนี้จึงเสนอกันว่าให้พิสูจน์ได้ใช้ปัญญาคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลก่อนแล้วจึงค่อยเชื่อนะครับนี่คือศาสนาพุทธและวิทย์ให้ความเห็นตรงกันในเรื่องนี้นะครับ อย่างวิทย์เนี่ยจะเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์เห็นได้สิ่งที่สามารถวัดค่าได้ประเมินค่าได้สัมผัสได้จับต้องได้นะครับผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าวิทยาศาสตร์จะเชื่อในด้านนั้นนะครับสิ่งที่ต้องพิสูจน์ได้นะครับ อย่างเช่นพิสูจน์ว่า ไฟร้อน เราเชื่อไหม เราเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แหละแต่เราต้องลองก่อนเอามือไปใกล้ๆเออเกิดความร้อนจริงแสดงว่าไฟมีความร้อนเป็นข้อเท็จจริงนะครับอันนี้ มันก็คือพิสูจน์ได้นะครับพิสูจน์ได้นะครับหรือ ถ้าเอาผงสีขาวผลึกผลึกสีขาวนี้ใส่ลงในน้ำรสชาติของน้ำจะเปลี่ยนไป ก็ทดลองดูก่อน ก็เลยเอาผงอันนี้ใส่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 ปรากฏรสชาติเปลี่ยนไปเค็มขึ้นอ่ะพิสูจน์แล้วว่าผงนี้มีส่วนทำให้เกิดความเค็มขึ้นในน้ำได้ ก็คือเกลือนั่นเองนะครับคือพิสูจน์ก่อนพิสูจน์ก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ ซึ่งมันจะตรงกับหลักของศาสนาพุทธอันหนึ่งก็คือการามาสูตรสิบประการนะครับอันนี้ ซึ่งการามาสูตรสิบประการนะครับมันคือหลักของ การสอน ให้เราเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยให้ใช้ปัญญาคิดก่อนอย่าเพิ่งเชื่อโดยขาดการใช้ปัญญาอย่าเพิ่งเชื่อสิบอย่างอย่าเพิ่งเชื่ออะไรบ้างอย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามกันมานะครับมีคนเล่าเล่าต่อกันมาก็เลยเอ้ยเออว่ะน่าจะจริงมั้งก็เลยเชื่อกันมาอันนั้นอย่าเพิ่งใจเย็นๆก่อน หรือว่าเป็นของที่มันเล่าต่อเนื่องกันเป็นตำนานมาแล้วเชื่อเลยดีไหมอย่าเพิ่งใจเย็นๆก่อน เป็นข่าวลือ เป็นตำราอ้างอิงมาเป็นเหตุเป็นผลกันที่เราคิดตัวเองหรือการคาดคะเนว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเป็นสิ่งที่มันแบบเห็นอย่างนั้น อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบคิดแล้วมันเออมันตรงกับความคิดของเราก็เลยเชื่อไม่ได้อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่าผู้พูดควรเชื่อได้คือรูปร่างหน้าตาเขาดูเป็นคนน่าเชื่อถือเขาไม่หลอกเราหรอกมั้งก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ หรือเพราะเขาเป็นครูเราก็อย่าเพิ่งเชื่อเพราะงั้นในความหมายอันนี้นะครับพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าแม้แต่คำสอนของท่าน ก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อ พิสูจน์ก่อนทดลองก่อนใช้ปัญญาคิดตามก่อนใช้ปัญญาทำความตามก่อนนะครับเพราะงั้นศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่แปลก ศาสนาอื่นหรืออื่นๆนะครับเขาจะเน้นในเรื่องว่าให้มีความเชื่อให้มีความศรัทธาในสิ่งของเขาสิ่งที่เขาศรัทธาสิ่งที่เขาเชื่อแต่ศาสนาพุทธบอกว่าอย่าเพิ่ง ใช้ปัญญาก่อน ใช้ความคิดก่อนทดลองก่อนแล้วค่อยเชื่อก็ไม่เสียหาย มันจะมีปรากฏอยู่ในไอ้นี่ครับบท สรรเสริญพระธรรมคุณนะครับมันจะมีบทสวดอยู่นะครับ ก็จะเป็นบทมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่บอกว่าเอหิปัสสิโกคือเป็นท่อนที่เขาบอกว่าอะไรควรเรียกให้มาดูคือพระธรรมคำสอนเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ควรเชิญให้ใครมาพิสูจน์ มาให้ตรวจสอบมาได้เลยเพราะว่าเป็นความจริง ที่สามารถพิสูจน์ได้ นะครับศาสนาพุทธก็จะมีเรื่องนี้อยู่นะครับอันนี้นะครับ ซึ่งศาสนาพุทธเนี่ยเขาจะมีครับก็ในในในบทสวดพระธรรมคุณนะครับเขาจะพูดถึงนี้ว่า สันทิติโกนี่คำนี้เป็นผู้ที่ปฏิบัติจะเห็นด้วยตนเองไม่ต้องเชื่อคำผู้อื่นให้ปฏิบัตินั้นแล้วถึงจะเห็นถึงจะถึงจะถึงจะมองถึงจะได้เห็นผลนะครับเพราะงั้นพูดง่ายๆคือศาสนาพุทธเนี่ยเขาเน้นที่ว่าให้เราทดลองก่อนทดลองด้วยตัวเองก่อนถึงจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงแล้วค่อยเชื่อนะครับนั่นคือศาสนาพุทธนะครับในเรื่องนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดข้อสอบมันออกออกออกมาเนี่ยถามว่าในด้านความเชื่อวิทยาศาสตร์และศาสนาพุทธเนี่ยเหมือนกันตรงไหนก็ตอบเลยว่าวิทยาศาสตร์เชื่อในเรื่องของการทดลองการสัมผัสได้การวัดค่าได้ส่วนศาสนาพุทธเชื่อในเรื่องของกาลามสูตรคือให้พิสูจน์ก่อนนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันสอดคล้องกันในเรื่องนี้ของวิทย์และพุทธนะครับอันนี้ นี่อย่างอันนี้ ก็เป็นภาพมีเปรียบเทียบที่พยายามจะสร้างขึ้นมาให้ได้นะครับ ศาสนาพุทธกับวิทย์เนี่ย เขาจะยังไม่เชื่อทันทีไม่ว่าอะไรก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อ ให้ใช้ปัญญาพิสูจน์ก่อนทดลองก่อนจนแน่ใจก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับอันนี้ ด้านต่อมาครับเหมือนกันคือในด้านในด้านความรู้นะครับด้านความรู้ด้านความรู้ยังไง คือทั้งสองอย่างนะครับทั้งวิทย์และทั้งพุทธนะครับเขาบอกว่าความรู้เนี่ยต้องมาจากประสบการณ์คือสิ่งที่เราต้องประสบพบเจอของจริงก่อนนะครับถึงจะเชื่อได้ไม่ใช่ว่าคิดเอาเองว่าเออมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะใส่ไอ้นี้ลงไปแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือ ถ้าเกิดว่าเราเอานี้ออกมันน่าจะดีขึ้นอันนี้ออกมันน่าจะแย่ลง พิสูจน์ก่อนคือต้องทดลองก่อนสัมผัสก่อนให้ใช้ประสบการณ์ในการทดลองก่อน อย่างเช่นอย่างของเราในวิชา ไอ เอส อะไรเงี้ยนะเช่นสมมติเราทำเรื่องของเอ่อแป้งพาสต้า เส้นพาสต้าจากแป้งข้าวเหนียวเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าเออมันน่าจะดีนะน่าจะดีเอาแป้งข้าวเหนียวมาทำเป็นพาสต้ามันน่าจะดี นั่นคือเราคิดเองก่อน ซึ่งซึ่งวิทยาศาสตร์และพุทธเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งเชื่อเองอย่าเพิ่งสรุป ให้ทดลองก่อนลองเอาแป้งข้าวเหนียวไปทำเส้นพาสต้าก่อน ซึ่งพอทำเสร็จสมมตินะปรากฏออกมาว่า โอ้โหไม่ไหวเลยเส้นเละเทะเลยแบะแหย่แหย่แหย่เลย ก็แปลว่าไอ้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่อมันยังไม่ถูก เพราะเราจะรู้ได้ไงเราก็ต้องทดลองก่อนนะครับเพราะงั้นศาสนาพุทธจึงบอกว่าความรู้เนี่ยต้องมาจากการประสบการณ์ที่เราทดลองที่เราได้สัมผัสได้ได้ทำมันเองก่อนจึงจะบอกว่าได้ว่านั้นสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ อย่างวิทย์เนี่ยวิทย์เนี่ยเขาจะเชื่อในสี่ห้าอย่างนี้ก็คือเรื่องของประสบการณ์ผ่านพวกตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสทั้งห้านะครับประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับอันนี้ อะไรที่ประสาทสัมผัสทั้งห้านี้สามารถรับรู้ได้สัมผัสได้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่ว่าเรายอมรับได้ว่ามันจริงนะครับอันนี้ในศาสนาพุทธในวิทยาศาสตร์นะครับแต่ของศาสนาพุทธเนี่ยมันจะเพิ่มสิ่งหนึ่งมันก็คือเรื่องของใจนะครับเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของภายในภายในใจตนนะครับภายในใจตนนะครับอันนี้ไปดูต่อ คือทั้งสองอันนี้เห็นเห็นตรงกันอย่างที่บอกก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะครับว่าการที่จะ มีความรู้หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะรู้อะไรได้เนี่ยมันต้องมีประสบการณ์ผ่านสิ่งนั้นมาก่อนมีการทดลองสิ่งนั้นมาก่อนนะครับอันนี้ เพียงแต่ว่าเขาให้ความสำคัญในคนละจุดกันนะครับเขาโฟกัสที่คนละส่วนกันอย่างของวิทย์ เขาเน้นที่ภายนอกคือยังไงสมมุติ เรือไดหมึกนะครับเรือไดหมึกทำไมต้องสีเขียวคือครับวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะเน้นเพื่ออะไรอ่ะเหมือนกับว่าอย่างอย่างในเรื่องนี้นะเขาสนใจภายนอกตัวเองก็คือเฮ้ย ทำไมวะ ตอนที่ตกหมึกเนี่ย เอาไฟสีเขียวมาเปิดแล้วมันล่อหมึกได้ดีกว่าไฟสีขาวเฮ้ยทำไมวะ แล้ววิทยาศาสตร์ก็ลองทดลองดูว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงลองหาข้อมูลลองหาวิธีการต่างๆดูเพื่อพิสูจน์ว่าไฟเขียวเนี่ยมันเกี่ยวกันหรอวะ ถ้าเกิดเป็นไม่ใช่วิทย์ไม่ใช่พุทธก็บอกว่าเพราะว่าปลาหมึกเนี่ยมันชอบสีเขียวมันชอบไฟสีเขียวหรือมันหลงในไฟสีเขียวมันสนใจในไฟสีเขียวก็อาจจะตีความอย่างนั้นได้แต่ทางวิทยาศาสตร์ คิดพิสูจน์มาแล้วว่าไฟสีเขียวเนี่ยมันไม่ได้ล่อหมึก แต่มันล่อแพลงก์ตอน ซึ่งแพลงก์ตอนเนี่ยเป็นอาหารของหมึกหมึกจึงมากินแพลงก์ตอน เพราะฉะนั้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะเน้นที่ภายนอกนอกตัวเรานอกมนุษย์เราก็คือเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราจะเน้นตรงส่วนนั้นมากกว่า แต่ตรงกันข้ามพระพุทธศาสนาเน้นจากภายในใจครับก็คืออย่างเช่นเรื่องของไตรลักษณ์ อ่าไตรลักษณ์ คืออย่างนี้ครับ พุทธศาสนาเนี่ยเขาจะบอกว่าการที่คนเราเป็นทุกข์เนี่ยไม่สบายใจไม่ชอบใจเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ย ไม่รู้หลง ไม่รู้ว่าสภาวะปกติของสิ่งต่างๆเป็นยังไงคืออันนี้มันเป็นหลักไตรลักษณ์ครับมันจะเป็นการสอนว่าทุกอย่างเนี่ยมันแปรเปลี่ยนตลอดเวลามันต้องมีการแปรเปลี่ยนจากใหม่ไปสู่เก่าจากเกิดไปสู่ดับ มันจะแปรเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพราะงั้น มันจะเป็นอนัตตาอนัตตาคือสิ่งที่มันไม่มีตัวตนคือมันมันอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไปมันมีการประชุมของบางอย่างรวมกันแล้วพอถึงเวลามันแยกจากกันมันเสื่อมลง มันก็หายไปมันก็ไม่มีอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่เมื่อเราเอาใจเราไปยึดติดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ อย่างเช่นเรารักในความความสวยงามของเราความหนุ่มสาวของเราแต่ในในความเป็นจริงแล้วความสวยงามหรือร่างกายเรานี้มันเป็นสิ่งที่แค่มันเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้ามารวมกันเมื่อถึงคราวที่มันต้องแยกจากกันมันสลายกันถึงคราวที่มันไม่ประชุมกันณตอนนั้นมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วมันก็ค่อยเสื่อมลงไปแล้วความสวยงามที่เคยมีมันก็แก่ลงไปเรื่อยเหี่ยวไปเรื่อยซึ่งศาสนาพุทธสอนว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าเราเอาใจไปยึดว่ามันต้องสาวมันต้องสวยมันต้องดูดีตลอดเวลานั่นแหละความทุกข์ก็จะเกิดแต่หากเรามองในความเป็นไตรลักษณ์ว่าอ่ะมันเป็นของมันไปมันเป็นอย่างนี้ของมันคือมันต้องเสื่อมไปมันต้องแก่ไปมันต้องแยกจากหายกันไป ก็จะทำให้เราคลายความทุกข์ได้บ้างก็คือยอมรับว่าทุกอย่างมันต้องมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเราก็ยอมรับตรงนี้ได้ความทุกข์เราก็จะน้อยลงนะครับเพราะงั้นนี่คือหลักของไตรลักษณ์ ทั้งสองอย่างนี้นะครับสองอย่างนี้นะครับทั้งพุทธและวิทย์นะครับ จึงมองเห็นในสิ่งเดียวกันก็คือประสบการณ์ เป็นสิ่งที่ให้ความรู้ได้การทดลองสิ่งที่ให้ความรู้ได้นะครับแต่ให้ความสำคัญคนละส่วนวิทย์จะเน้นที่ภายนอกก็คือรอบๆตัวเราไม่ได้มองที่ส่วนภายในใจตน แต่ของของศาสนาพุทธเนี่ยจะเน้นส่วนภายในใจตนนะครับในการมองความความรู้สึกภายในใจตนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงในใจตนนะครับ แต่ทีนี้ครับแม้ว่าจะมีเรื่องที่เห็นตรงกันในเรื่องของความเชื่อ ว่าต้องพิสูจน์ก่อนหรือด้านความรู้ที่ต้องมาจากประสบการณ์และการทดลองก่อน แต่ศาสนาพุทธและวิทย์ก็มีข้อที่เห็นต่างกันอยู่นะครับมีเห็นต่างกันอยู่ด้วย เห็นต่างกันตรงไหนยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับศาสนาพุทธกับวิทย์เห็นต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ประการแรกเลยนะครับ วิทยาศาสตร์กับพุทธเนี่ยเรื่องของการศึกษาปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ยเขาต่างกันนะครับคืออย่างของทางวิทย์เนี่ยเขาจะมุ่งเน้นแค่มองว่า ปรากฏการณ์ต่างๆในโลกเกิดจากอะไรทำไมฝนถึงตก ทำไมฟ้าถึงร้องทำไมแดดถึงออกสายรุ้งเกิดจากอะไรเขามองตรงนั้นตรงนั้นมากกว่าแต่ของพุทธเนี่ยพุทธเนี่ยจะเน้นที่ภายในใจคนว่าเฮ้ย ทำไมสังคมถึงไม่สงบ ทำไมเราถึงเป็นทุกข์ ทำไมเราถึงอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ทำไมเราไม่หยุดอยากสักทีหนึ่ง คือมองภายในใจคน นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับคือวิทย์จะมองรอบๆตัว พุทธจะมองภายในใจตนนะครับสำคัญตรงนี้ อันต่อมาคือวิทย์ต้องการรู้กฎธรรมชาติคือยังไงรู้กฎธรรมชาติของวิทย์คือเพื่อควบคุมควบคุมอย่างไรนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่น อากาศร้อนนักใช่ไหมต้องการควบคุมให้มันเย็นเราก็สร้างเป็นแอร์ขึ้นมา รู้หลักการว่าทำยังไงให้อากาศเย็นเกิดขึ้นทำยังไงให้หลักการหมุนเวียนของอากาศเกิดขึ้นเราก็สร้างเป็นแอร์ขึ้นมา หรือวิทยาศาสตร์บอกว่าเรารู้ว่าถ้าเกิดเอา ไอ้ก้อนหินอันนี้กับก้อนหินอันนี้มาทำบางอย่างกันมันจะเกิดเป็นความร้อนสูงเป็นพลังงานขึ้นมาก็เอามาควบคุมในการสร้างเป็นพลังงานต่างๆพลังงานถ่านหินพลังงานไฟพลังงานไอน้ำคือเอามาควบคุมนะครับ แต่ของพุทธเนี่ยจะมุ่งเน้นการควบคุมภายในใจตนอีกแล้วนะครับ คืออย่างเช่นหลักของอิทธิบาทสี่นะครับต้องการจะรู้ว่าในหลักธรรมชาติเนี่ยการที่เราทำอะไรสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมีการเราเราต้องคิดอย่างไรเราต้องปฏิบัติอย่างไร นั่นคือการรู้กฎภายในใจตนของศาสนาพุทธนะครับ อีกอันหนึ่ง การยอมรับโลกแห่งสสารอันนี้ชัดเจนครับวิทย์เนี่ยจะเชื่อในสิ่งที่วัดค่าพิสูจน์ได้อย่างที่บอกก็คือในเรื่องของโลกความเป็นจริงอย่างเช่น สิ่งที่เรามองเห็นได้วัตถุจับต้องได้ ความร้อนมองไม่เห็นความร้อนก็จริงแต่สัมผัสได้ด้วยผิวหนังของเราว่ามันร้อน เสียงแม้ไม่เห็นรูปร่างของเสียงแต่ได้ยินผ่านสัมผัสสัมผัสของหู ก็คือมีอยู่จริง กลิ่นไม่มองเห็นมองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ด้วยจมูกก็ยอมรับว่ามีอยู่จริง หรือ พลังงานไฟฟ้าหรือคลื่นโทรศัพท์มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้แต่รู้ว่ามีอยู่จริงเพราะมันวัดค่าได้ด้วยเครื่องมือได้ แต่ตรงกันข้ามครับศาสนาพุทธเนี่ยให้การยอมรับเหมือนวิทยาศาสตร์หมดนะเพียงแต่ว่า มันจะมีขั้นสูงอีกอันหนึ่งนะครับอีกขั้นสูงอีกอันหนึ่งคือเป็นเป็นการยอมรับในสิ่งที่มันเหนือกว่าความรู้สึกของมนุษย์เหนือกว่าการด้วยเครื่องมือต่างๆนะครับมันจะมีชื่อเรียกอยู่นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เหนือกว่านั้นไปนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติด้วยตนเอง จึงจะสัมผัสได้เพราะงั้นวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงยังไม่ให้ไม่ให้การยอมรับแบบเหมือนพุทธเพราะว่า ในเมื่อมันยังวัดค่าไม่ได้สัมผัสไม่ได้ด้วยเครื่องมือหรือความรู้สึกของมนุษย์หรือหรือประสาทสัมผัสของมนุษย์เพราะงั้นวิทยาศาสตร์จึงสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันยังไม่มีอยู่จริง แต่ของพุทธเป็นการฝึกภายในใจตนพอฝึกจนสามารถเข้าถึงตรงจุดบางอย่างได้มองเห็นบางอย่างได้สัมผัสถึงภาวะบางอย่างได้ก็ถือว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริงเพราะงั้นการยอมรับโลกสสารการยอมรับโลกความเป็นจริงของพุทธกับพุทธวิทย์กับพุทธพุทธกับพุทธได้หรอวิทย์กับพุทธจึงแตกต่างกันตรงนี้นะครับอันนี้ อันต่อมา มุ่งเอาความจริงมาตีแผ่ต่างกันยังไงในหัวข้อนี้คืออย่างเช่นวิทยาศาสตร์ครับ ในเรื่องของสิ่งที่เขาเป็นข้อมูลความรู้ที่เขาได้มาเนี่ย มันจะไม่ได้ในเรื่องศีลธรรมมันไม่ได้หมายความเป็นสิ่งไม่ดีนะข้อนี้ประมาณว่า วิทย์เนี่ย เขาได้ความรู้มาความรู้นั้นน่ะเขาจะมองค่าเป็นศูนย์มองไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นสิมองค่าคือเป็นกลางๆไม่ได้เป็นความรู้ที่ดีหรือความรู้ที่เลว อยู่ที่เราเอาไปใช้นะครับแต่ของพุทธเนี่ยจะบอกมาเลยว่าสิ่งที่รับทราบรับรู้มาเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันสัมผัสได้ภายในใจตนเนี่ยสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีสิ่งเลวคือการให้คุณค่ากับสิ่งนั้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับสั้นๆอย่างอันนี้วิทย์รู้ภายนอกควบคุมธรรมชาติพุทธรู้ภายในควบคุมจิตใจตนนะครับอันนี้ อย่างเช่นของวิทย์ เมื่อเราไม่ชอบความมืดอยากได้แสงสว่าง เราเห็นว่าเฮ้ยถ้าเราเพิ่มความร้อนให้ของบางอย่างของพลังของความร้อนบาง เมื่อเราเพิ่มความร้อนให้กับบางอย่างบางอย่างนั้นมันจะเปล่งแสงออกมาก็เลยลองทดลองต่างๆทดลองต่างๆเอาความรู้ว่าถ้าเพิ่มปริมาณแสงเพิ่มปริมาณความร้อนแสงจะมากขึ้นแต่โลหะจะหลอมละลายต้องเปลี่ยนภาพต้องเปลี่ยนโลหะทดลองไปเรื่อยทดลองไปเรื่อยจนสุดท้ายได้เป็นหลอดไฟที่สามารถสร้างแสงสว่างได้ ควบคุมธรรมชาติว่าโลหะไหนสามารถทนความร้อนได้แล้วแก๊สไหนสามารถทำให้ความร้อนเปล่งแสงได้มากขึ้นคือรู้แล้วควบคุมธรรมชาตินั่นคือวิทย์ แต่ถ้าพุทธ จะมองเรื่องของการอยู่กับสังคมกันกับมนุษย์เก่าถ้าเราต้องการจะเหนี่ยวนำใจคนต้องการยึดใจคนต้องการให้คนรักคนชอบ ต้องใช้สังฆวัตถุสี่เป็นความรู้ของพุทธคือการที่พูดถึงหลักธรรมสี่ตัวทานปิยวาจาอัตตจริยาสมานตตา คือในเรื่องของการควบคุมตัวเองสี่อย่างเพื่อให้ผลลัพธ์คือคนอื่นชื่นชอบเรารักเราและอยู่อยากอยู่กับเรา นั่นคือของพุทธคือเน้นภายในใจตนการปฏิบัติตน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ ที่ต้องการ แต่ของวิทย์ เป็นการควบคุมสิ่งภายนอกตน เช่นอย่างที่บอกคือโลหะแก๊ส ความร้อน เพื่อควบคุมธรรมชาติภายนอกอีกทีหนึ่งเพราะงั้นนี่ข้อแตกต่างของวิทย์กับพุทธนะครับ มี วิทย์ศึกษาและไม่ได้ให้คุณค่าว่าสิ่งใดดีสิ่งใดเลวแต่พุทธให้ค่าเลยว่าสิ่งใดดีสิ่งใดเลวอย่างเช่น พลังงานปรมาณูหรือพลังงานนิวเคลียร์ ฟังดูเนี่ยภาพลักษณ์มันอาจจะดูลบๆหน่อยนะครับพลังงานนิวเคลียร์แต่ด้วยตัวพลังงานมันเองด้วยตัวธาตุต่างๆของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เลว มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอามาใช้ยังไง พลังงานปรมาณูถ้าเอามาผลิตไฟฟ้าก็เป็นเพื่อสันติภาพเพื่อทุกคนเพื่อมนุษย์โลกแต่เมื่อเอามาสร้างเป็นอาวุธมันก็คือสิ่งที่มุ่งทำลายเพราะงั้นวิทยาศาสตร์เนี่ยเรารู้ว่าถ้าเกิดเอาแร่ธาตุตัวนี้มา มาทำบางอย่างเกิดขึ้นมันจะเกิดพลังงานมหาศาลซึ่งพลังงานมหาศาลนั้นถ้าใช้ในทางที่ดีมันก็ดีใช้ในทางที่ไม่ดีมันก็ไม่ดี เพราะงั้นวิทยาศาสตร์จะมองว่ามันเฉยๆสิ่งนั้นมันเฉยๆมันไม่ดีไม่ได้เลวอยู่ที่เราเอามาใช้แต่ของพุทธเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าบางอย่างเนี่ยสิ่งที่เรามีเกิดขึ้นสิ่งที่เราสัมผัสได้เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งดีสิ่งเลวเลยอย่างเช่นเรื่องของอกุศลมูลสามคือมนุษย์สัมผัสได้ถึง สิ่งที่เป็นรากเหง้าความชั่วนะครับรากเหง้าความชั่ว คือโลภะโทสะโมหะโกรธ โลภโกรธหลงนะครับอันนี้ก็คือบอกเลยว่าไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นภายในใจตนเนี้ยสามอย่างเนี้ยคือสิ่งที่เป็นรากเหง้าของความชั่วถ้าเกิด เราทำสิ่งใดโดยมีสามอย่างนี้ประกอบ ก็ถือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ตรงกันข้ามถ้าเกิดเป็นกุศลมูลอโลภะอโทสะอโมหะหากทำสิ่งนี้จะทำสิ่งต่างๆโดยปราศจาก พวกนี้แล้วมี มีกุศลมูลแทนคือทำโดยการไม่มีความโลภการให้ผู้อื่นการช่วยเหลือผู้อื่น อย่างนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น นะครับอันนี้น่าจะพอทันกันอยู่นะครับคือเขามองถึงภายในใจตนมันมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นนะครับเพราะงั้นศาสนาพุทธกับวิทย์จึงเห็นต่างกันในเรื่องของการที่ว่าให้คุณค่าของสิ่งต่างๆเลยนะครับวิทย์มองว่าเฉยๆวิทย์มองเฉยๆวิทย์มองเฉยๆแต่พุทธเนี่ยจะมองเลยว่าอันไหนดีอันไหนเลวไปเลยอันไหนขาวอันไหนดำไปเลยนะครับอันนี้ ทีนี้ครับถึงแม้มันจะมีข้อแตกต่างแต่มันก็ไปด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันการคิดแบบพุทธกับการคิดแบบวิทย์นะครับมันไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้เหมือนดังภาพของ Ultimate อันนี้นะครับ Ultimate Fish Pro นะครับอันนี้ ร่วมมือกันทั้งพุทธทั้งวิทย์ไปด้วยกันได้นะครับ มารู้จักกันก่อนกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ห้าขั้นตอนแต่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 เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนกับตอนประชาธิปไตยบางแหล่งอาจมีมากกว่าห้าก็ได้นะครับแล้วแต่แหล่งข้อมูลแต่มันจะวนวนวนอยู่แถวนี้วนวนอยู่แถวนี้บางบางอันก็สลับที่กันแต่มันวนอยู่แถวนี้นะครับ อันแรกคือการระบุปัญหาวิทยาศาสตร์จะต้องระบุปัญหาก่อน แล้วก็ตั้งสมมติฐานรวบรวมข้อมูลวิทดลองวิเคราะห์แล้วค่อยสรุปผลวิเคราะห์มันเป็นยังไงระบุปัญหาคือยังไงคือการสังเกตสิ่งต่างๆและเริ่มสนใจสนสนสังเกตว่าเอ๊ะ คืออะไรวะ ทำไมเป็นแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้นสนใจก่อนในตรงนี้ระบุปัญหาก่อน ทำไมฝนตกทำไมถึงเกิดความร้อนทำไมรสชาติถึงเค็มขึ้นเกิดอะไรขึ้น ต่อมาจึงตั้งสมมติฐานคือการคาดเดาไว้ก่อนแล้วซึ่งพวกเราน่าจะคุ้นเคยกับ ไอ เอส การตั้งสมมติฐานคือการคาดเดาตอนจบล่วงหน้าอย่างมีเหตุและผลเราอาจจะมองว่าเฮ้ย การที่อาหารจานนี้มันเค็มขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการที่เราใส่ผงบางอย่างลงไปแน่ๆเลย หรือการที่ต้นไม้ต้นนี้ มันโตดีจังเลยเนี่ยเป็นเพราะเราใส่อะไรบางอย่างลงไปในดินหรือเปล่า ตั้งสันนิษฐานไว้ล่วงหน้า ไปต่อ รวบรวมข้อมูลคือหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้ในขั้นต่อไปคือไปหาข้อมูลอย่างเช่นไอ้ผงขาวที่เรามามันคืออะไรมันมีแร่ธาตุอะไรมันเกิดอะไรขึ้น หรือต้นไม้ที่มันโตเนี่ยเพราะเราใส่น้ำแล้วเราใส่อะไรลงไปด้วยเราใส่เปลือกไข่เราใส่เศษอย่างอื่นลงไปเราใส่ปุ๋ยลงไปมันจึงดีขึ้นเหรอหาข้อมูลก่อนหาข้อมูลก่อนแล้วค่อยทดลองเปรียบเทียบนะครับทดลองหาข้อเท็จจริงทดลองยังไงสมมติเรื่องของอาหารสองอย่างอ่ะจานแรกเป็นโจ๊กเฉยๆใส่ใส่ผงขาวนี่ลงไป รสชาติเปลี่ยน กับอีกจานหนึ่งใส่น้ำเปล่าลงไปรสชาติเหมือนเดิม เราก็สามารถสรุปได้อย่างหนึ่งว่าผงขาวนี้ทำให้รสชาติของโจ๊กเปลี่ยนไป หรือต้นไม้ต้นไม้สองต้นที่เปลี่ยนด้วยกันต้นแรกรดน้ำเปล่าๆต้นสองรดด้วยน้ำผสมปุ๋ย ปรากฏว่าผสมปุ๋ยต้นไม้โตดีกว่า ก็เป็นการทดลองแล้วทดสอบแล้วว่าเฮ้ย การใส่ปุ๋ยทำให้มันดีนี่หว่าเราก็มาสู่การสรุปผลนะครับว่าเฮ้ย จากการที่เราตั้งสมมติฐานว่าหากเราใส่ปุ๋ยลงไปในต้นไม้เนี่ยต้นไม้โตดีขึ้นเนี่ยเออมันตอบโจทย์ว่ะเพราะงั้นก็จึงสรุปออกมาได้ว่า ต้นไม้จะโตดีได้ต้อง ใส่ปุ๋ยนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งสมมติฐานไว้แล้วปรากฏมันผิดล่ะ ก็ไม่เป็นไรครับก็แค่กลับไปสู่ขั้นการตั้งสมมติฐานใหม่หาแนวทางคำตอบใหม่ว่าเฮ้ยปุ๋ยไม่ช่วยให้ดีขึ้นว่ะไหนลองอย่างอื่นดูดีกว่าว่า หากเอาน้ำเย็น รดน้ำต้นไม้ต้นไม้จะโตดีกว่าตั้งสมมติฐานใหม่ทดลองใหม่อีกรอบนึง ก็ทำอย่างนี้จนกว่าจะได้คำตอบที่ต้องการนี่คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์มันเกี่ยวอะไรกับศาสนาพุทธใช่ไหมไปดูต่อ ลองเทียบกันดู อันแรกครับ นึกถึงพุทธประวัติตอนฉากที่พระพุทธที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเสด็จไปในเมืองแล้วก็เห็นเทวทูตทั้งสี่ ท่านเห็นปัญหาของชีวิตครับว่าต่อให้ท่านมีเงินทองมากมายแค่ไหนท่านก็หลีกหนีไม่พ้นของความแก่ความเจ็บความชราได้ หรือความตายก็ได้ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าเห็นปัญหาว่าเฮ้ย มีเงินแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ดีกว่าชีวิตก็ยังต้องพบความทุกข์พบความแก่พบความเจ็บพบความตายดีแย่ว่ะไม่ชอบเลย ท่านจึงตั้งสมมติฐานว่าเฮ้ย มันน่าจะมีสิวิธีที่จะทำให้เราพ้นทุกข์พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายมันต้องมีสิมันต้องมีสิมันต้องมีสิ เลยทดลองดูทดลองหลายๆอย่างดูทดลองดูเฮ้ยมันจะมีไหมวะตั้งสมมติฐานว่ามันต้องมีรวบรวมข้อมูลแล้วไปทดลองอ่ะอันแรกทดลองว่าเออมันน่าจะมีคนที่รู้นะวิธีดับทุกข์ก็เลยไปหาสำนักของอุทกดาบสและอาฬารดาบส ก็ไปดูปรากฏเฮ้ยไม่ work ว่ะ เขารู้วิธีการที่จะไปสู่ภาวะขั้นสูงแต่มัน มันยังไม่ตรงกับคำตอบที่ต้องการมันยังต้องหลุดมันยังต้องมันยังไม่หลุดจากการเวียนว่ายตายเกิดมันยังไม่หลุดจากการที่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายมันยังไม่หลุดว่ะ ก็เลยออกจากสำนักนี้มา คือสมมติฐานตั้งไว้แต่หาคำตอบแล้วมันไม่ตรงอ่ะตั้งใหม่สมมติฐานใหม่รวบรวมข้อมูลใหม่ลองทรมานตนแบบที่คนอื่นเขาทำดูเออว่ะจะ work ไหมวะ ก็ลองทรมานตนทรมานตน ไม่ work ว่ะไม่ work ไม่ work ก็ยังคง ไม่พ้นจากความทุกข์อยู่ดีเผลอทุกข์กว่าเดิมอีกด้วยนะครับก็ยังไม่พ้นอยู่ดีท่านก็เลยเอาใหม่ ตั้งสมมติฐานใหม่ทดลองใหม่รวบรวมข้อมูลใหม่ ก็ไปสู่การบำเพ็ญเพียรทางจิต พอท่านได้ทดลองแล้วถึงขั้นขั้นล่างขั้นกลางขั้นสูงไปถึงขั้นสูงสุดที่ท่านเคยได้ทดลองมาเพราะว่าในตอนอดีตก็คือตอนที่ท่านนั่งอยู่ใต้ต้นหว้าท่านเคยได้พบความสงบโดยการนั่งแล้วบรรลุปฐมฌานท่านนึกถึงภาวะตอนนั้นว่ามันคือความสงบที่มันเกิดขึ้นลองดูดีกว่าเผื่อจะดีท่านก็เลยบำเพ็ญเพียรทางจิตนั่งสมาธิ จนสามารถเข้าถึงภาวะบางอย่างได้เข้าถึงขั้นสูงได้ จนจนรู้แล้วว่าการเกิดดับอันนี้คืออะไรและทำยังไงจึงจะไม่เกิดดับท่านเข้าถึงภาวะความจริงบางอย่างนี้ได้แล้ว ท่านก็เลยพบว่าคำตอบที่ท่านหา ว่าทำยังไงให้เราไม่ไม่ทุกข์ได้มันยังไงท่านหาคำตอบได้แล้ว นั่นก็คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของท่าน ในแนวทางวิทยาศาสตร์ของท่านนะครับอันนี้ ซึ่ง วิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีขั้นตอนห้าขั้นตอนที่ที่เราพูดถึงไปแล้วแต่ของทางพุทธเนี่ย เขาจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าวิทย์มีวิธีการวิทยาศาสตร์พุทธก็มีอริยสัจสี่ the four the four noble truths นะครับสี่อย่างนะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ พระพุทธเจ้าท่านไปดูที่นั่งสมาธิแล้วก็บรรลุถึงการที่ว่าปัญหาของเราคืออะไรทุกข์ของเราคืออะไร ทุกข์ของเราคือการแปรเปลี่ยนการที่เรายึดมั่นกับตัวตนถือตนยึดมั่นตัวตนที่เราเป็นอยู่ตัวกูของกู สมุทัยท่านรู้ปัญหาว่าเกิดจากการที่เรามีโมหะบังตาเฮ้ย เราไปลุ่มหลงกับมันนี่หว่าที่ว่ามันมีอยู่จริงเป็นตัวตนที่บังคับบังคับบัญชาได้ไม่ใช่นี่หว่ามันไม่มีอะไรที่บังคับบัญชาได้ไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีอะไรเป็นตัวตนเลยนี่หว่าทุกอย่างเกิดขึ้นก็ต้องจากไปก็ต้องดับไปเออว่ะ พระพุทธเจ้าท่านคิดได้แล้วก็จะไปสู่นิโรธเฮ้ย แล้วทำยังไงให้เราหลุดพ้นวะ ท่านก็บำเพ็ญเพียรทางจิตจนเข้าใจถึงวิธีการนั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปดท่านก็คิดได้เออว่ะ ถ้าเราจะยึดถ้าเราจะไปสู่หนทางสู่การดับทุกข์ได้เราก็ต้องยึดของทางอริยมรรคมีองค์แปดนี้ปฏิบัติตามหลักสี่แปดอย่างนี้ แล้วก็นำไปสู่การหลุดพ้นได้นั่นเองก็คือการที่ไปดับปัญหาดับทุกข์ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นคือศาสนาพุทธซึ่งมีความคล้ายคลึงกับของวิทยาศาสตร์อยู่ก็คือ ระบุปัญหาก่อน แล้วก็หาว่าสาเหตุคืออะไรดูก่อนว่ามันคืออะไรหรือต้นตอมันคืออะไรหรือสาเหตุมันคืออะไรแล้วก็มาสู่การที่ทดลองว่าถ้าเราทดลองเอานี้ไปใส่มันจะดีขึ้นไหมทดลองทำอย่างนี้มันจะดีขึ้นไหมแล้วก็ ปฏิบัติแล้วก็สู่การสรุปผลออกมานั่นเองนะครับนั่นเอง จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะสรุปได้อย่างง่ายๆนะครับว่าหนึ่งเลยก็คือวิทยาศาสตร์เป็นกระบวนการบางอย่างที่เน้นเหตุและผลในการค้นหาคำตอบและความจริงของศึกษาเรื่องของธรรมชาติ วิทยาศาสตร์ในเรื่องธรรมชาติเรื่องความเป็นเหตุผลพยายามเข้าใจมันพอเข้าใจมันแล้วก็จะควบคุมมันได้ว่าทำไมฝนถึงตก ฝนตกเพราะมีความชื้นขึ้นมาถึงระดับนี้ถ้าเราควบคุมความชื้นบางอย่างให้ถึงระดับนี้ได้ฝนจะตกลงมาเราก็ควบคุมธรรมชาติได้ นั่นคือวิทยาศาสตร์แต่พุทธจะมองว่าเราต้องใช้ปัญญาเหตุผลเหมือนกันตรงนี้เหตุผลเหมือนกันไงแต่ เรา มองภายในใจตน มองภายในใจตนซะมากกว่า นะครับอันนี้ ทีนี้ครับสิ่งที่มันทำให้มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะถึงแม้ว่าทั้งสองนี้จะเน้นเหตุและผลเหมือนกันก็ตามนะครับเหตุผลเหมือนกันก็ตามนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือให้ความสำคัญกับภายในและภายนอกวิทย์ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายนอกสิ่งที่วัดค่าได้สัมผัสได้รู้สึกได้ คือสิ่งที่ควบคุมได้นะครับนั่นก็คือมองว่าวิทย์เนี่ยมองว่าถ้าเราควบคุมธรรมชาติรอบๆข้างนอกได้ มันย่อมสร้างความสุขให้กับชีวิตมนุษย์เมื่อมนุษย์ร้อนเราก็สร้างบางอย่างที่ควบคุมให้เกิดความเย็นขึ้น เมื่อฝนแล้งเราก็ทำบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็นน้ำขึ้น นั่นเองคือวิทยาศาสตร์เมื่อเกิดความมืดเราก็ควบคุมบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้เกิดแสงสว่าง คือเราพยายามควบคุมภายนอกซึ่งมันก็มอบความสุขให้กับมนุษย์ได้แต่เป็นความสุขระดับของโลกของทางโลกภายนอกนะครับ แต่ศาสนาพุทธจะเน้นที่ภายในใจตนนะครับคือการควบคุมความรู้สึกภายในใจตน ซึ่งมันจะมอบความเจริญให้กับมนุษย์ในความหมายก็คือมันมอบความสุขแบบ ให้ภายในของเราให้เราอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขนะครับ ในลักษณะอย่างที่บอกคืออย่างเช่นเรื่องของการที่ว่าให้เราเข้าใจไตรลักษณ์ ถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิด แล้วมันก็ต้องดับไปเมื่อสิ่งใดเกิดรูปร่างขึ้นมาเกิดตัวตนขึ้นมาสิ่งนั้น มันก็ต้องมีวันที่ล่มสลายวันที่แตกสลายถ้าเราเอาแต่คิดว่ามันจะต้องอยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรามันก็คือความทุกข์และเมื่อไหร่ที่มันหายไปมันไม่อยู่กับเรานั่นแหละคือความทุกข์อย่างจริงๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ เช่นเราคิดว่าเฮ้ย กับคนที่เรารักคนที่เราให้ความสำคัญเนี่ยเขาก็ยังอยู่กับเรา เราก็ทำตัวเขาปกติยังไม่ได้บอกรักเขาไม่ทำไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำกับเขาไม่ได้พูดกับเขาสิ่งที่เราอยากพูดไม่ได้กอดเขาไม่ได้คุยกับเขาเฉยๆเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ได้เถอะซึ่งในความเป็นจริงคือไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมัน ชีวิตคนเราหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันพร้อมที่จะแตกสลายพร้อมที่จะสลายไปได้ทุกเวลา แต่เราหลงว่ามันยังอยู่ได้อีกนาน ทีนี้เมื่อปรากฏว่าสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักเนี่ยหายไปคนที่เรารักหายไปตายไป เรากลับเสียดายเสียใจว่าเฮ้ยทำไมเขาไปแล้วล่ะเรายังไม่ได้พูดกับเขาเลยนั่นคือความหลงความความหลงในใจในในของมนุษย์เราที่ว่าคิดว่ามันยังอยู่ได้อีกนาน เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ ควบคุมได้ มันก็สบายไปแต่มันควบคุมไม่ได้ เพราะงั้นเราจึงต้อง ให้คุณค่ากับเขาให้สิ่งนั้นกับเขาคือไม่ประมาทว่ามันจะยังอยู่ได้เราทำสิ่งที่เราควรทำกับเขาในเวลาที่เรายังทำได้อันนั้นน่ะคือศาสนาพุทธจะเน้นในสิ่งนั้นก็คือ ให้เราควบคุมภายในใจตนเข้าใจสิ่งต่างๆรอบนอกและภายในใจตนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นและตั้งอยู่ตลอดไปแต่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นั่นคือศาสนาพุทธนะครับ โอเค ทีนี้หน้าสุดท้ายแล้ว คำถามท้ายบทให้ชวนคิดเล่นนะครับว่าคำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสามารถอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ไหมได้อย่างไรนะครับเพราะมันเป็นคำของศาสนาพุทธอยู่แล้วนะครับแบบนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เพราะงั้นวิทยาศาสตร์เนี่ยยอมรับในเรื่องนี้เอ๊ะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันเป็นยังไง ในความหมายคำว่าทำดีนี้ไม่ได้หมายถึงการทำดีกับผู้อื่นอย่างเดียวแต่หมายถึงการกระทำที่ดี การให้สิ่งที่ดี การปฏิบัติสิ่งที่ดี รดน้ำต้นไม้ด้วยน้ำที่ดีปุ๋ยที่ดีต้นไม้ย่อมเป็นยังไง การรดน้ำต้นไม้ด้วยน้ำที่ไม่ดี ปุ๋ยที่ไม่ดีเป็นยังไง มันอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ได้หรือไม่เก็บไปคำถามชวนคิดให้เราคิดที่บ้านเล่นๆนะครับวันนี้อ่ะเนื้อหาวันนี้ก็คงจะ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าตอนหน้าเจอกันใหม่ค่อยคุยกันนะครับขอบคุณครับนักเรียนทุกคน